ถ้าใครนะครับรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเขียนไม่เก่งเป็นเรื่องลำบากพูดง่ายกว่า วันนี้ผมมีโครงสร้างในการเขียนคอนเทนต์เพื่อโพสต์ขายมาบอกกับคุณ ซึ่งในส่วนแรกผมจะเรียกว่า head บางคนก็เรียกแคปชั่นบางคนก็เรียกจั่วหัว ตรงนี้มีหน้าที่ทำให้ลูกค้าหยุดนิ้วดู มักจะเริ่มด้วยคำที่ทำให้ลูกค้าสะกิดใจ เช่น จบสิวเหมือนไม่เคยเป็นด้วย essence เกาหลีจากจุดๆๆอาจจะเป็นการเปิดหัวด้วยการให้ solution ก็ได้ หรืออาจจะเป็นการเปิดหัวด้วยปัญหาของลูกค้าก็ได้ ซึ่งส่วน head เป็นส่วนที่สำคัญที่สุด คุณต้องทำให้มันแรงที่สุดหยุดนิ้วลูกค้าได้มากที่สุด ส่วนที่สองเรียกว่า body คือส่วนของร่างกาย ร่างกายของโพสจะเป็นส่วนที่ขยายความ มีสารสกัดอะไรบ้าง benefit อื่นๆอะไรบ้าง ฟังก์ชันอื่นอะไรบ้าง มีไซส์ขนาดเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ส่วนแรกที่ลูกค้าควรจะรู้ แต่เป็นส่วนที่เราควรให้ไว้เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจ แล้วก็เวลาคุยกับเราปิดการขายได้ง่ายขึ้น ส่วนที่ สาม คือส่วนของ tail หรือส่วนของหางนั่นเอง มีหน้าที่ปิดการขายตรงๆเลย โยนลูกค้าจากจุดที่เขาเห็นโพสต์เนี่ยไปยังไลน์ของเรา Messenger ของเรา แล้วก็ปิดการขาย ซึ่งส่วนนี้มักจะใส่ตัวรองราคาโปรโมชั่นลิงก์การสั่งซื้อนั่นเอง อย่าลืมนะครับลูกค้าคนไทยเนี่ยอ่านจากบนลงล่างเสมอ ถ้าจั่วหัวผิดชีวิตเปลี่ยนไม่มีคนดูคอนเทนต์คุณแน่นอนครับ